จากวันแรกทุกคนตั้งหน้าตั้งตาแต่งร้าน จนกระทั่งเข้ามาขาย นายกมาเปิดเลยนะ งานเนี้ยใหญ่จริงๆ ก็ขายกันไป ขายดีบ้างไม่ดีบ้าง แต่มันก็ต้องขายนะ เพราะว่าเรามาขายของ มีคนเยอะแยะมากมายเข้ามา ของเราน่ะแล้วแต่ลูกค้าเขาจะเลือกนะ ซ้ำกันบ้างไม่ซ้ำกันบ้าง ลูกค้าเป็นคนตัดสินใจเอง เราก็นั่งขายกันไป บางคนก็ขายไม่ได้ บางคนก็ขายดีซะอะไรขนาดนั้น อย่างเงี้ยแหละเขาเรียกว่างานโชว์ความสามารถที่ละออฟาร์มนะถามว่าขายดีไหม ขายได้ แต่ไม่ถึงกับดี มีของเหลือกลับนะ แต่ว่าไม่ขาดทุนนะเป็นใช้ได้ ที่เสียใจอยู่อย่างเนี่ย ค่าไฟแพงมากที่เมืองทองนะ เนี่ยวันกลับดูเอาเหอะว่ามันเกิดอะไรขึ้น
โอ้ ประตูใหญ่เปิดไม่ได้โอ้ย ขอบคุณมากนะครับ
มาก่อนออกมาก่อนออกมาให้ได้ก่อน <laughs> ถ้ามันบอกมันจะเปิดตรงนี้ตอนสอง
เออเนี่ยตรงเนี้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวได้เลยได้เลย
ระวังระวังเรากระแทก ระวังกระแทกโอเค
เดี๋ยวว่าจะไม่กินอะไร
เออนั่น แล้วค่อยบรรจุมา รถจอดที่ไหน
เดี๋ยว
รถจอดที่ไหน
รถจอดตรงนู้นครับ
รถติดเป็นแพประตูทางออกเปิดไม่หมด รอไม่เถอะ ละออฟาร์ม